ซุนจื่อกับยุทธศิลป์โดยนายร้อยเอกอนุถนัดหัตถกรรม จากหนังสือพิมพ์ยุทธโกษปีที่ สี่สิบแปด เล่มที่สอง ให้เสียงอ่านโดยศราวุธชัยดี ซุนจื่อเป็นปราชญ์ทหารของจีนสมัยโบราณ เกิดก่อนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช มหาบุรุษทหารคนแรกของโลก เกือบ สองร้อยห้าสิบ ปี ได้เขียนตำรับพิชัยสงครามหรือยุทธศิลป์ไว้มาก กษัตริย์โฮลูแห่งแคว้นวู ทรงสนพระทัยในทฤษฎีเหล่านั้นอยู่ไม่น้อย และมีพระประสงค์จะทราบว่าจะนำมาใช้เป็นผลหรือไม่ วันหนึ่งจึงรับสั่งให้นำนางกำนัลในพระราชวังมาลองให้ซุนจื่อฝึกหัดดูหนึ่งร้อยแปดสิบนาง ซุนจื่อก็เริ่มแสดงความสามารถของตนโดยเต็มที่ พอเริ่มออกคำสั่งครั้งแรกพวกทหารหญิงเหล่านั้นก็หัวเราะกันครื้นใหญ่ ด้วยเห็นเป็นของขบขัน ซุนจื่อยอมสะกดระงับใจไว้ พลางออกคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง เสียงหัวเราะของนางกำนัลเหล่านั้น ก็ยิ่งดังขึ้นอีก ซุนจื่อโกรธ จึงมีคำสั่งให้นำหัวหน้าของทหารสองกองนั้นไปตัดศีรษะเสีย ตอนนั้นไปก็ไม่มีผู้ใดกล้าเสียวินัยขัดคำสั่งอีกเลย ซุนจื่อจึงได้นำหลักข้อใหญ่ๆที่เขียนไว้นั้นมาใช้เป็นผลดีทั้งสิ้น ผู้เขียนมุ่งหมายแต่เพียงจะให้พวกเราได้อ่านยุทธศิลป์บางตอนของปราชญ์ทหารทางตะวันออกเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อนโน้นดูบ้าง หลังจากที่ได้อ่านของปราชญ์ทหารทางตะวันตกมาแล้วเป็นส่วนมาก เพื่อเป็นหนทางสำหรับพิจารณาเปรียบเทียบในหลักการต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอาจเป็นเครื่องประดับสติปัญญาได้ส่วนหนึ่ง ข้อความต่อไปนี้เป็นแต่เพียงตอนหนึ่งแห่งตำรับพิชัยสงครามหรือยุทธศิลป์ของซุนจื่อเท่านั้น เมื่อเล่าถึงยุทธศิลป์ซุนจื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งแก่รัฐ เป็นเรื่องชี้ความเป็นความตาย เป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความปลอดภัย หรือไม่มีความวิบัติฉิบหาย เกี่ยวกับการทรงอยู่และความดับสูญของชาติ เพราะเหตุฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่จะละเลยเสียไม่ได้เป็นอันขาด ยุทธศิลป์ย่อมอยู่ภายใต้การครอบครองของหลักห้าประการ ซึ่งผู้บริหารการยุทธจะต้องนำมาใช้ใคร่ครวญพิจารณาดู หลักห้าประการที่ว่านั้นคือ หนึ่ง กำลังใจและขวัญ สอง สวรรค์ สาม พิภพ สี่ ผู้บังคับบัญชา ห้า วิธีการและวินัย กำลังใจและขวัญเป็นเหตุให้ประชาชนมีความสามัคคีพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้นำของเขา เขาจะตามผู้นำไปโดยไม่คิดแก่ชีวิต และไม่ย่อท้อแก่ภยันตรายใดๆ สวรรค์หมายถึงเวลากลางคืนและกลางวัน เวลามืดและสว่าง ความเย็นและความร้อน ดินฟ้าอากาศและฤดูกาล พิภพหมายถึงภูมิประเทศที่โล่งเตียนและช่องแคบ ระยะทางไกลใกล้ อันตรายและความปลอดภัย รวมทั้งความเป็นและความตาย ผู้บังคับบัญชาหมายถึงคุณธรรมแห่งสติปัญญา ความมีน้ำใสใจจริง ความโอบอ้อมอารี ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และความเคร่งครัดเฉียบขาด ส่วนวิธีการและวินัยนั้นก็หมายความถึงระเบียบและการจัดกองทัพให้ถูกต้องตามหลักยุทธศาสตร์ การลำดับยศและตำแหน่งของนายทหารให้ลดหลั่นเป็นชั้นๆลงไป การระวังรักษาถนนและเส้นทางคมนาคมที่ใช้ลำเลียงเสบียงอาหารและอาวุธยุทธภัณฑ์ไปให้แก่กองทัพ ตลอดจนการควบคุมงบประมาณค่าใช้จ่ายในทางทหารด้วย แม่ทัพทุกคนจะต้องจดจำหลักห้าประการนี้ไว้ให้ขึ้นใจ ผู้ใดรู้จักก็ย่อมจะได้รับชัยชนะ และผู้ใดไม่รู้จักก็ย่อมจะปราชัย เพราะฉะนั้นเมื่อแม่ทัพคนใดประสงค์จะรู้แน่ในสถานการณ์ทางทหาร ก็จงนำหลักห้าประการนั้นมาใช้เป็นรากฐานของการพิจารณาเปรียบเทียบดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง กษัตริย์ของประเทศคู่สงครามองค์ไหนทรงเพียบพร้อมด้วยกำลังใจและขวัญ สอง แม่ทัพของฝ่ายไหนมีสมรรถภาพมากที่สุด สาม ฝ่ายไหนได้เปรียบทางสวรรค์และพิภพ สี่ ฝ่ายไหนมีระเบียบและวินัยดีที่สุดและเข้มแข็งที่สุด ห้า กองทัพของฝ่ายไหนมีกำลังรบแข็งแรงกว่ากัน หก นายทหารและพลทหารของฝ่ายไหนได้รับการฝึกหัดอบรมสูงกว่ากัน เจ็ด กองทัพใดมีการให้บำเหน็จความดีความชอบและการลงโทษสม่ำเสมอดีกว่ากัน ข้าพเจ้าอาจจะทำนายได้ว่าจะมีชัยหรือปราชัยโดยอาศัยข้อพิจารณาเปรียบเทียบทั้งเจ็ดนี้ แม่ทัพผู้เชื่อฟังคำแนะนำของข้าพเจ้าและกระทำตามย่อมจะได้ชัยชนะ จงให้บุคคลเช่นนี้ดำรงตำแหน่งอยู่ต่อไปเถิด ส่วนแม่ทัพผู้ไม่เชื่อฟังหรือกระทำตามคำแนะนำของข้าพเจ้า ย่อมจะได้รับความปราชัยพ่ายแพ้แต่ถ่ายเดียว จงถอดบุคคลเช่นนี้ออกจากตำแหน่งเสีย นอกจากจะปฏิบัติตามคำแนะนำของข้าพเจ้าแล้ว ควรระลึกถึงเหตุการณ์แวดล้อมอันมีประโยชน์ต่างๆที่อยู่นอกเหนือกฎธรรมดาอีกด้วย และใช้เหตุการณ์เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่าน ควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแผนของท่านให้เข้ารูปเหมาะสมกับเหตุการณ์อันมีประโยชน์ทั้งหลายเหล่านั้น กลยุทธ์ทั้งสิ้นต้องอาศัยกลลวงเป็นรากฐานสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อสามารถจะโจมตีได้ เราต้องแสร้งทำประหนึ่งว่าไม่สามารถ เมื่อจะใช้พละกำลังก็ต้องแสร้งทำเหมือนอยู่นิ่ง เมื่อเราอยู่ใกล้ก็ต้องลวงให้ข้าศึกนึกว่าเราอยู่ไกล ครั้นเมื่อเราอยู่ห่างไกลก็ต้องลวงให้เชื่อว่าเราอยู่ใกล้ๆ จงใช้เหยื่อล่อให้ข้าศึกตกหลุม แสร้งทำเป็นว่ากองทัพของเราระสำระสาย แล้วก็รีบเข้าขยี้เสียให้ราบ ถ้าข้าศึกตั้งมั่นดีอยู่ทุกประการก็จงเตรียมพร้อมไว้ถ้าเขามีกำลังเหนือฝ่ายเราก็จงหลีกเลี่ยงเสียด้วยเล่ห์กลและอุบาย ถ้าข้าศึกมีอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวจงหาทางยั่วโทสะเข้าจงแสร้งทำเป็นอ่อนกำลังเพื่อเขาจะได้ฮึกเหิมขึ้นถ้าเขากำลังพักผ่อนก็จงอย่าปล่อยให้ได้พักเลยถ้าหน่วยต่างๆรวมกำลังกันอยู่จงพยายามแยกให้แตกออกจากกันเสียจงรีบเข้าโจมตีเมื่อข้าศึกยังเตรียมตัวไม่พร้อมจงยกกองทัพออกไปขณะที่เขายังมิทันรู้ตัว กลยุทธ์อันนำไปสู่ชัยชนะเหล่านี้ ต้องปกปิดเป็นความลับอย่างเคร่งครัดจะเปิดเผยให้ทราบล่วงหน้าไม่ได้เป็นอันขาดแม่ทัพผู้มีชัยในการยุทธมักจะคิดทบทวนไตร่ตรองอยู่หลายครั้งหลายหนก่อนที่จะออกรบส่วนแม่ทัพผู้ปราชัยในการยุทธมักจะคิดไตร่ตรองเสียก่อนแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยเหตุนี้แหละ การคิดทบทวนอย่างละเอียดรอบคอบหลายๆครั้ง จึงนำไปสู่ชัยชนะและการคิดทบทวนแต่น้อยครั้งนำไปสู่ความปราชัย ยิ่งไม่คิดทบทวนเลยสักครั้งเดียวก็ยิ่งร้ายใหญ่ในการทำสงครามซุนจื่อกล่าวว่าถ้าใช้รถศึกเร็ว หนึ่งพัน คันรถศึกหนัก หนึ่งพัน คัน พลทหารสวมเกราะ หนึ่งแสน คนพร้อมทั้งเสบียงอาหารที่เพียงพอสำหรับการบริโภคในระยะทาง หนึ่งพัน ลี้ค่าใช้จ่ายในกองทัพรวมทั้งค่าเลี้ยงดูอาคันตุกะรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเช่นกาวและสีและค่าซื้อรถศึกและเสื้อเกราะ ทั้งสิ้นเหล่านี้จะเป็นราคาวันละประมาณ หนึ่งพัน ออนแท่งเงิน นี่เป็นงบประมาณของการมีทหาร หนึ่งแสน คนในกองทัพหนึ่งเมื่อท่านเข้าสู้รบกับข้าศึกถ้าต้องใช้เวลานานยืดเยื้อกว่าจะมีชัย อาวุธของเหล่าพลรบก็จะหมดคมและความคึกคักเข้มแข็งก็จะพลอยเฉื่อยชาลงไปด้วยถ้าท่านยกกองทัพเข้าล้อมไว้กำลังของท่านก็จะเสียไปเปล่าๆและถ้าการทำศึกนั้นยืดเยื้ออยู่นานโภคทรัพย์ของรัฐก็จะร่อยหรอลงและจะไม่เพียงพอแก่การจับจ่ายทีนี้เมื่ออาวุธของท่านหมดคมความคึกคักเข้มแข็งของท่านเฉื่อยชาลง และกำลังของท่านอ่อนเปลี้ยไปและทรัพย์สินของท่านหมดเปลืองร่อยหรอไปฝ่ายข้าศึกก็จะฉวยโอกาสเข้าซ้ำเติมท่านให้ย่อยยับแล้วต่อจากนั้น แม้แต่คนที่มีสติปัญญาสักปานใดก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลร้ายอันจะเกิดขึ้นจากการนั้นได้เลยโดยเหตุนี้ถึงแม้ว่าความรีบร้อนพรวดพราดในการทำสงครามจะเป็นการโง่เขลาก็ตามเราก็ไม่เคยเห็นว่าการรอช้าอืดอาดจะเป็นความฉลาดเลยไม่เคยมีตัวอย่างว่าประเทศใดจะได้รับผลกำไรจากการทำสงครามที่ยืดเยื้อเนิ่นนาน แม่ทัพผู้เชี่ยวชาญย่อมไม่เกณฑ์พลเป็นครั้งที่สองทั้งไม่บรรทุกเกวียนเสบียงเกินกว่าสองครั้งด้วยจงนำอาวุธยุทธภัณฑ์ติดตัวมาแต่ไปหาเสบียงเพิ่มเติมเอาจากข้าศึกเพื่อว่าทั้งกองทัพจะได้มีอาหารเพียงพอแก่ความต้องการ การขาดแคลนทรัพย์ของรัฐเป็นเหตุให้กองทัพต้องอาศัยเงินเรี่ยรายจากทางอื่น การเรี่ยรายเงินมาอุดหนุนกองทัพ เป็นเหตุให้ราษฎรขัดสนยากจนลง อีกประการหนึ่ง การทำสงครามเป็นเหตุให้สินค้าขึ้นราคา และราคาสูงทำให้เงินของราษฎรหมดเปลืองไป พวกชาวนาสามัญชนก็จะได้รับการกระทบกระเทือนจากค่าภาษีอากรต่างๆเข้มงวดขึ้น ราษฎรจะยากจนลง สามในสิบส่วนแห่งรายได้ของเขาจะย่อยยับไปเปล่าๆ ส่วนจำนวนเงินที่รัฐบาลเสียไปเพราะรถศึกชำรุดเสียหายม้าตาย เสื้อเกราะและหมวกเหล็ก คันธนูและลูกธนู หอกและโล่ เครื่องป้องกันอาวุธ วัวและเกวียนบรรทุกของเหล่านี้ก็ไม่ต่ำกว่าสี่ในสิบส่วนแห่งเงินรายได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นแม่ทัพผู้ฉลาดย่อมคิดที่จะตีเอาทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติมจากฝ่ายข้าศึก เสบียงของข้าศึกเพียงเล่มเกวียนเดียวมีค่าเท่ากับยี่สิบเล่มเกวียนของฝ่ายเรา และฟางสำหรับสัตว์พาหนะเพียงมัดเดียว ก็เทียบเท่ากับยี่สิบมัดของกองทัพฝ่ายเราเช่นเดียวกัน ที่จะเข้าฆ่าฟันโจมตีข้าศึกให้เป็นผลดีนั้น จำต้องปลูกพลรบของเราให้บังเกิดความโกรธแค้นเสียก่อน และต้องให้บำเหน็จรางวัลแก่เขา เพื่อให้มีกำลังน้ำใจสู้รบจนได้ชัยชนะ เพราะฉะนั้นในการรบด้วยรถศึก เมื่อริบรถศึกได้สิบคันขึ้นไป ก็ควรให้บำเหน็จรางวัลแก่ผู้ที่ริบได้เป็นพวกแรก ให้นำธงของเราเข้าแทนที่ธงของฝ่ายข้าศึก และเก็บรถศึกรวมไว้ใช้กับของเดิมที่เรามีอยู่แล้ว ทหารที่เป็นเชลยศึกควรได้รับการเลี้ยงดูเป็นอันดี และกักกันเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ เช่นนี้เรียกว่าการใช้ศัตรูผู้พ่ายแพ้เป็นเครื่องเพิ่มพูนกำลังทัพของตน พึงระลึกไว้เสมอว่าผู้นำแห่งกองทัพเป็นผู้ตัดสินโชคชะตาของราษฎร เป็นบุคคลผู้รับผิดชอบในสันติสุข หรือความวิบัติของชาติ เพราะฉะนั้นในการทำสงคราม ซุนจื่อจึงสรุปลงว่า จงให้จุดหมายของท่านเป็นชัยชนะ มิใช่การยุทธอันยืดเยื้อเป็นอันขาด